มาลุ้นกันต่อครับ
โอ้ เมื่อกี้ฝูงนึงอะ นู่นอะ ฝูงเมื่อกี้อะ 50 กว่าตัว ใหญ่เติบอยู่ มันต้องแว่นเลย เอา ต้องมีแว่น
นี่ครับ นายพรานนำอีกแล้วครับ คนหนึ่งครับ
นี่เมื่อกี้ไอ้ตามีบอกว่ามันอยู่ใต้น้ำเมื่อกี้ มันอยู่โซนเนี้ยเมื่อกี้
เมื่อกี้ขึ้นอยู่ตรงนี้แหละเมื่อกี้นี่ แต่มันมุดน้ำไปแล้ว
นี่ไง นี่ นี่ มาอยู่นะ
เออ มาแล้วพวกมัน นี่ ฝูงเล็ก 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 ฝูงน้อย ฝูงน้อยอยู่ ใจเย็น ใจเย็น
แหมันจะทันเปล่า แหทีมันยิ่งลงช้าน่ะ นู่นเหรอ ตะมี่ ตะมี่ ขาวๆ ตัวมาแล้ว
เออ มาแล้ว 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 มาแล้ว
เอา อุ้ย มันหนีกลับว่ะ
เออ เดี๋ยวมันกลับมา รอ รอ รอสักพัก เดี๋ยวกลับมาแล้ว
พูด พูด เป็นแผงเลย เอาหลานเลย นี่ดี มาแล้ว มาแล้ว
มาแล้ว มาแล้ว มาแล้ว
โอ้ มันมีปลาเผือกอีก ไหนมันอยู่ตรงไหน
ยัง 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 ยังอยู่
มองเห็นไหม มันกลับเหรอ
มันกลับ นี่มันฝูงน้อยอยู่นี่ ฝูงน้อยอยู่นี่ นี่มองนี่ฝูงน้อยมีอยู่ประมาณ 10 กว่าตัวอยู่ แต่ว่าบ่เอา เฮาเอาบ่เอา เอาเลย เอาเลย โอ้ พี่น้อง บาดนี้ เอา บาดนี้ บาทที่สามเลยครับผม
จังเลย
อุ้ย บาดนี้ โอ้ เต็มๆ อีกแล้วครับผม
มากับปลา ฮะ ปลากับปลากระบอกเผือกก็มีมา
เอา
แท้เลยวะ
เต็มๆ เลยครับ
เฮ้ย โดนปลานิลด้วยเปล่าไม่รู้
เอา ฟังได้พันเดือน
เฮ้ย ติด จะได้ก็ติด
โอ้ จุดนี้ได้นะครับ
ปลานิล
อุ้ย บุญเนี่ยพี่น้อง คือเก่าแล้วครับผม
โอ้โห ปลานิล
อ๋อ
ได้ก็ติด
โอ้ ไปแล้วครับ
ไม่โดน
โอ้
ปล่อยกัน 20 30 โตไปด้วยเนี่ย
ฝูงน้อยครับตัวนี้ครับ ครับ ครับ แล้วก็โอเคครับพี่น้อง
ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่
ใส่ใหญ่อยู่ครับผม
โอ้ ตัวใหญ่อยู่นี่
นี่ตัวใหญ่ นี่ครับผม อ๋อ นี่ครับตัวนี้ อ๋อ เอาอีกแล้วครับผม สามทีครับพี่น้องครับ สามเทื่อ มานปานนี้แล้วพันเดือนเลย เอ้ย เอ้ย พี่น้อง ปลากระตากแดดเด้อเนี่ยพันเดือน บ่เอาหยังมาใส่ก่อน
มาช่วยกันปลดดิ จะได้แบ่งกันกินน่ะ ตัวนี้คือว่า
มา ฮะ นาย มาช่วยกันปลดนี่ เอาแหตัวนี้ดีกว่า
เร็ว มันทันกว่า
อันนี้ไว้ก่อนนี่ มา มา มา
เจ้ายกดิ ปล่อย เอาตัวบนลง ไม่ใช่ มันจะได้แบ่งกันกินด้วย
นี่ครับผม
สดเลยอ่ะ ของแท้เลยเบิร์ด ของแท้เลย นี่
นี่ครับผม บาทที่ 3 ครับพี่น้องครับ มาอีกตามเคยครับพี่น้อง
โอ้ นี่ก็บ่ต่ำกว่า 30 ตัวเลยจ้ะ
เอ้ย นี่ นี่ครับผม
เฮ้ย เจ้าหว่านต่อก็ได้ เดี๋ยวไอ้ไปเอาอะไรมาใส่ก่อน เจ้าหว่านฝูงแบบให้มันมาใหญ่ๆ ก่อนนะ ค่อยหว่าน
นี่ครับผม ขาวเต็มพื้นเลยครับพี่น้องครับ สามทีครับพี่น้องเด้อ หนึ่งวันสามเทื่อครับผม
นี่เจ้าจับดูดิ เดี๋ยวไปจะปลด
โอ้ พี่น้อง สามเทื่อแล้วครับผม สามเทื่อ
นี่ไง
เอาเลย เอาเลย
ติดไม้อะ
บ่ มันบ่ติดไม้ มันอยู่ทางที่ เอาเลย
ไม้มันเฉียงนี่
ไปแล้วพันเดือน
ไม้มันเฉียงหัว
เอา นี่ ได้แล้วครับผม มาอีกแล้วครับ
โอ้ หาง่ายโพด พูดอ่ะ ยาว
เอาพี่น้อง เอาอีกแล้วครับผม เอ้ย นี่ครับ เอ้ย กระจายครับผม เอ้ย มา เต็มๆ อีกแล้วครับ เอ้ย ปลาชะนี
เฮ้ย โทรศัพท์ใคร
ของใครนี่ละ ของผมนี่ละ ข้อมูลมันเต็มเมื่อกี้นี่
โอ้โห เนี่ย ได้
โอ้ น้องเอ้ย เก็บบ่ทันเด้อพี่น้อง
ฮะ เก็บบ่ทัน เก็บบ่
เก็บบ่ทันครับผม
เก็บบ่ทัน เดี๋ยวมันสิตายก่อน
ให้ทังมาก่อนครับพี่น้องครับ เฮ้ย มื้อนี้เต็มๆ เลยพี่น้อง จัดเต็มครับมื้อนี้ครับ <laughs> จัดเต็มครับพี่น้องครับ
ไซส์นี่ไข่แน่นอนว่ะ
นี่ครับพี่น้อง
ทุกมนูนนี่ไข่แน่
โอ้ย
แค่นั้นยังบ่ทันได้สลัดด้วยนะ
นี่ครับผม ตัวนี้หว่านสองเทื่อเลยพี่น้อง นี่ครับผม
ไอ้พวกตะเปียกหว่านมันไม่ติด แห
ไม่ติด
แหแกเนี่ยมันขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะ รู้ป่ะ
นี่ครับผม
นี่ นี่ครับ แหเดียว แหเดียวเดียว
ตัวนี้ก็มีอีกครับพี่น้อง กำลังสิปลดอยู่ ปลดแทบสิบ่ทันนะครับผม
โอ้ คุ้มเลย
<laughs> สามเทื่อครับ
สี่เทื่อนี่ ฮะ บ้านสี่เทื่อเองป่ะนี่
นี่นะ
เออ ก็มันเข้าทีละฝูง ทีละฝูงดอก
เข้าหลายครับพี่น้อง
ทีไรมันก็เป็นฝูงเลย ของตะเปียกแกแหไทย
มันบ่แม่นแหไทยมันช้า
ตัวนี้แหฝรั่งเด้อพี่น้องนี่
ฝรั่ง
ฝรั่งประยุกต์
ฝรั่งประยุกต์ไอ้ต้องผูกเชือก ถ้าไม่ผูกไม่ได้มัน
นี่ครับผม
ฝรั่งโซ่
โซ่แล้วผูกไอ้นั่นน่ะ เอ็นต่อ มันเนี่ยมันจะเหมือนสองขยัก สองขยัก
<laughs> ครับพี่น้อง
พี่น้องเอ้ย อากลาก
อากลากเลยครับ เต็มอายะเลยพี่น้องเอ้ย
น้ำมันลงเลย มันเริ่มทยอยมา
นี่มันทยอยมาอีกแล้ว
เออ มันมาตามน้ำ เพิ่งจะเห็นวันนี้วันแรก เพิ่งจะเห็นมันมานี่ ปลาที่มันมาวันแรกนั่น ถ้ามันมาวันสองก็ ทนายหว่านเมื่อวานต้องเจอแล้ว อันนี้มันไม่เจอ ปลามันเพิ่งจะมา
เมื่อวานนี้เขาก็หว่านปลาตะโกเด้อพี่น้อง
ปลาตะโกไปเมื่อวาน
มื้อนี้เขาก็
ปลาตะโก
ปลากระบอกขึ้นครับผม จัดเต็มนะครับ โอ้ย พี่น้องเอ้ย มันคักมันเนี่ยนะมื้อนี้ สามเทื่อสี่เทื่อนี่ครับพี่น้อง
เครื่องเกือบเครื่องไง
นี่ครับ
เครื่องไง ถังอะ
มันคักพี่น้องเอ้ย นี่ เอ้ย นี่ครับผม
เออ ลง
ลุ้นกันต่อครับพี่น้องครับ
มองไม่เห็น ถ้ามองเห็นไอ้ฝูง ไหน เอาเลยเหรอ
โอ้ โอ้ พี่น้อง ลุ้นกันต่อครับ
ไอ้วงซับ ฮะ อันบ่แม่นเขาเห็นโตนึงหมัวเขาตัวไอ้หวาน
ว้า
ฮะ ไหนอะ ติดแล้วเหรอ ที่มันเดินริมหรือเปล่านั่นน่ะ
โอ้ ปลานิล
นี่ปลานิลมา
ติดปลานิลอยู่ครับ ปลานิลอยู่ ฮะ ได้อยู่ ได้อยู่ โอเคอยู่ครับพี่น้องครับ อุ้ย
ปลามันอยู่ใต้น้ำคือว่านี่
นี่พี่น้อง เอาอีกแล้วครับผม อุ้ย นี่ครับผม เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว เต็มๆ อีกแล้วครับผม เอาไปชมนั่นกันครับพี่น้อง <laughs> เต๋อเอ้ย <laughs> โอ้ เอาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวครับ ปลานิลใหญ่ครับพี่น้อง
ยกแขกกินสิล่ะ
เอ้ย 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 พี่น้อง นี่ครับผม
ได้หมดปลานิล
นี่ครับปลานิลครับผมนี่ เอ้ย พันเดือนมื้อนี้เฮาหมานคักเลยมื้อนี้ นี่ครับผม เต็มๆ เลยครับพี่น้อง
อันนี้สลัด สลัดมันก็ลง
มันเป็นแห
แหอันนี้ง่ายว่ะ
ยกลงมันก็ตก
นี่ครับผม เบิ่งคลิปยาวๆ เลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งยาวๆ เลยครับผม นี่ครับคุณยายครับ กำลังจับปลาครับพี่น้องครับ คุณป้าสุราครับ เอ้ย เป็นไงยาย คุณยาย